นี่เควินทำไมพระเอกเป็นอย่างนี้เนี่ยมาตายตอนจบอะไรเนี่ยโอ้โห
ฮะ เออใช่แล้วก็ว่าอย่างนั้นแหละนะแดเนียลเนี่ยคือพระเอกมันค่อนข้างซื่อเหลือเกินนะแกว่างั้นไหมอ่ะ
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแล้วอีกอย่างนะพระเอกเห็นแก่ตัวมากๆเลยไม่ยอมช่วยนางเอกเนี่ยโอ้โหผู้กำกับอะไรเนี่ย
เออเนี่ย
โอ้
ใช่คือเป็นถึงพระเอกเนี่ยแต่ไม่ยอมช่วยนางเอกนี่คือคิดอะไรอยู่เนี่ยงงจริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่หรือว่าฉัน spoil ตั้งแต่แรกอะฮะ
มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะที่ว่าแก spoil ไปตั้งแต่แรกเนี่ยอ้าโอ้
ออกมา เอาพอ
ยาอยาอย่าพ้องเพื่อนฉันอ้าวไม่
ไป อ่านี่เจ้าหมีวันนี้ไปดูหนังกันมะ
อะไรไม่เอาอ่ะไม่อยากไป
อ่ะทำไมอ่ะวันนี้ตั๋วหนังลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรนี่แกจำไม่ได้ไงครั้งที่แล้วแกก็พาฉันไปดูหนังแล้วก็ดูในกี่นาทีฮะฮะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยได้ดูแน่นอนเชื่อฉันสิลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาหารน่ะยังลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะพวกป๊อปคอร์นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรมีป๊อปคอร์นด้วยเหรอนี่แกแกไม่ต้องมาหลอกเลยนะโรงหนังอะมันไม่มีป๊อปคอร์นหรอกบอกไว้ก่อนเลยฉันไม่เชื่อแกหรอกครั้งที่แล้วแกพาฉันไปดูหนังใช่ไหมนะหนังอะมันออกแค่สองนาทีแล้วมันก็จบเนี่ยมันคืออะไรฮะหนังมันต้องสองชั่วโมงไม่ใช่ยังไงอย่างต่ำมันก็น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งนี่แกพาฉันมาดูอะไรฮะ intro ยังไง intro หนังดูแป๊บเดียวแล้วจบเนี่ยฮะฉันไม่เข้าใจเลยไม่ยังไงฉันก็ไม่ไป
ครั้งที่แล้วก็มีป๊อปคอร์นไม่ใช่เหรอเองจำไม่ได้เหรอว่าเองอ่ะซื้อป๊อปคอร์นไว้อ่ะฮะ
อะไร อ๋อเฮ้ยใช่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 ที่แบบว่าสาวป๊อปคอร์นสวยๆใช่ปะ
เห็นไหมล่ะอยากจะไปแล้วใช่ไหมล่ะ
อยากอยากไปแล้วอยากไปแล้วต่อให้หนังมันสองนาทีก็ไม่เป็นไรฉันก็จะไปด้วยไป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 เลยไปเลยดีกว่าเร็ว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 ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิเอา
อะไรฮะ
นี่ฝากไปจองตั๋วด้วยดิ
ฮะให้ฉันไปจองตั๋วเนี่ยนะนี่แกฉันไม่มีตังค์นะเนี่ยนี่ถ้าเกิดแกจะให้ฉันจองตั๋วนะแกเอาเงินมาก่อนเลยมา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 
โอ้โหโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปจองตั๋วออนไลน์ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวออกจากบ้านเลยปะ
นี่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 เอาป๊อปคอร์นมาสองกล่อง
ฮะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปซื้อที่โน่นก็ได้มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ยี่ ฉันไปแล้วยี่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 
เอ๊ะวันนี้กินอะไรดีนะโอ้ช็อกโกแลตก็น่ากินนะ
ฮ่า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 อ้าว อ้าว
คิดแคทก็อยากซื้อเออ
อ้าว อ้าว
อะอะไรเจ้าหมี
ไปไหนอ่ะคนนั้นไปไหนอ่ะ
คนไหน
เออคนขายอ่ะคนขายสวยๆไปไหนอ่ะทำไมเอาป้าคนนี้มาได้เนี่ยฮะ
<laughs> นี่เจ้าหมีหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไปว่าเขาได้ไงอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไม่ขายให้เราหรอกหยุดเลย
ฉันก็ไม่ได้อยากซื้อฉันจะซื้อของของคนนั้นนะไม่เอาอะดูดีเนี่ยไม่เอาไม่เอา
โอ้ ย นี่เจ้าหมีอย่างงอแงสิเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนี่จะกินไหมเนี่ยป๊อปคอร์นเนี่ยลด
เอา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
กิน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 ไงเอาป๊อปคอร์นก็ได้เอาป๊อปคอร์นนี่นี่นี่พี่สาวค่ะพี่สาวขอป๊อปคอร์นสามกล่องหน่อยขอป๊อปคอร์นสามกล่อง
โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว สามกล่องเอาให้ใครเนี่ยฮะ
ก็ฉันสามกล่องไงส่วนแกก็ไม่ต้องกินไง
อ๋ออันนี้ของฉันอันนี้ของฉันหลบไปเจ้าหมี
อ่าขอป๊อปคอร์นสามกล่องเอาป๊อปคอร์นสามกล่องเอา
แน่ พี่ครับเอาช็อกโกแลตด้วยนะครับ แล้วก็ขอโค้กซีโร่ด้วย
เออโค้กซีโร่ด้วยเอาโค้กซีโร่เอาแบบ big big เลยใหญ่ๆเลยนี่ได้ได้ได้นี่ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
อ่ะ
งำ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 
เน่ ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยกินได้ไงเนี่ย
ก็ของมันอยู่ในมือมันก็ต้องกินดิงำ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 
โอ้ยเจ้าหมี แล้วล้างมือยังเนี่ยฮะ
อ่ะยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะ
อ่ะมือสกปรก
เค็มเค็มอร่อยอร่อย
มันไม่ได้เค็มที่ข้าวโพดอ่ะเค็มที่มือเอ็งนี่แหละเออฉันไปล้างมือก่อนดีกว่า
ไปไหนอ่ะไปเก็บตังค์ที่คนนู้นนะเนี่ยจะเข้าโรงหนังไปก่อนแล้วกัน ไอ้โรงไหนเอ่ยใช่โรงนี้หรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ไอ้โรงนี้หรือเปล่าเนี่ย อ่าไม่ใช่อีแล้วโรงไหนเอ่ยโรงไหนเอ่ยโรงนี้ใช่ไหมใช่ไหม
เน่เจ้าหมีทำอะไรเนี่ย
อ่าโรงไหนอ่ะก็ฉันเข้าโรงหนังอ่ะฉันจะเข้าโรงหนังแต่ไม่รู้ว่าไปโรงไหนอ่ะ
ลงโน่นไงลงที่หนึ่งเนี่ยนี่เดี๋ยวก่อนนะเอ็งกินป๊อปคอร์นอย่างเงี้ยเอ็งจะไม่เข้าห้องน้ำหรอแล้วก็กินน้ำไปเมื่อกี้สองกระป๋องเลยอ่ะ
ไอ้ฉันไม่ต้องเข้าห้องน้ำหรอกอะฉันนะมีความอดทนสูงไม่เหมือนแกหรอกเนี่ยแป๊บเดียวแกก็เข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยดูเนี่ยอย่ากินโชว์เลยงับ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 
อ่ะอ่ะอ่ะ แน่กินเยอะขนาดเนี้ยพอเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเอ็งก็มาว่าฉันอีกว่าไม่ได้ดูแล้วเนี่ยโรงหนังเนี่ยเข้าเข้าออกออกอยู่นั่นแหละ
เอ้าฉันไม่เข้าห้องน้ำหรอกฉันบอกไว้ก่อนเลยอะฉันเก่งมากเลยในการอั้นปัสสาวะอุจจาระเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยไม่มีใครทำเท่าฉันได้หรอกฉันอั้นมาเป็นปีแล้วเนี่ยสิบปีฉันไม่ต้องอึไม่ต้องถ่ายเลยบอกไว้ก่อนเลยบอกไว้ก่อน
แน่ โอ้โห แน่ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยอ่ะก็เอ็งเป็นหุ่นยนต์นี่นะ
อะไร ก็ใช่ยังไงล่ะฉันเป็นหุ่นยนต์ยังไงล่ะฉันก็เลยไม่ต้องอึไม่ต้องถ่ายเหมือนพวกแกกัน
เอ๊ะแต่ฉันเคยเห็นเอ็งฉี่เข้าห้องน้ำนะแล้วเอ็งจะเข้าไปทำไมเนี่ยฮะ
แย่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  แกเคยเห็นรถยนต์ไหมรถยนต์มันก็ต้องมีถ่ายของเหลวฉันก็ต้องถ่ายของเหลวบ้างเข้าใจหรือเปล่า
วายฉันไม่คุยกับแกแล้วเข้าไปดูในโรงหนังดีกว่าโอ้เดี๋ยวจะพลาดโฆษณา
ไปด้วย
โอ้เรื่องนี้น่าดูอ่ะเจ้าหมีไว้พรุ่งนี้เรามาดูกันมะเรื่องนี้เนี่ยโฆษณาแบบมันมากเลยอ่ะเออเออ แน่เจ้าหมีกินเสียงดังทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้กินเสียงดังซะหน่อยนี่ฉันกินปกติเลยนะกินเงียบๆเลย
แน่เวลาเคี้ยวป๊อปคอร์นเนี่ยต้องทำให้มันละลายก่อนเจ้าหมี
นี่แกจะบ้าหรือเปล่าเคี้ยวป๊อปคอร์นให้มันละลายเวลากินป๊อปคอร์นเขาต้องกินให้มันดังๆเข้าใจไหม
มันเสียงดังมากเลยอะครอบแคบครอบแคบอะอย่างนี้จะดูหนังรู้เรื่องไหมเนี่ยฮะเจ้าหมี
นี่แกกินป๊อปคอร์นอะนะแกรู้สึกถึงป๊อปคอร์นที่มันติดอยู่ในซอกเหงือกซอกฟันไหมแล้วเราก็ต้องใช้ลิ้นแคะซอกเหงือกซอกฟันเนี่ยแคะพวกป๊อปคอร์นนี่ออกมารู้ไหมว่ามันมีความสุขมากเลยฉันบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โห และเวลาเคี้ยวเนี่ยหัดปิดปากหน่อยได้ไหมเนี่ยเจ้าหมีฟันยืดออกมาแล้วเนี่ย
เอานี่กินป๊อปคอร์นอะนะมันต้องกินเยอะๆเออยัดเข้าปากไปเยอะๆเลยแล้วก็เคี้ยว
อ้าวแล้วของฉันน่ะฮะ
ของแกก็ไม่มีให้กินหรอกบอกไว้ก่อนเลยเพราะฉันกินของแกหมดแล้วส่วนนี้ก็ส่วนของฉัน
อ่ะอ่ะ แล้วแล้วแล้วนี่อะไรอ่ะเจ้าหมีมีใครมาด้วยอ่ะ
อะไรนี่แกอย่าส่งเสียงดังสิเนี่ยแกเสียงดังนะมันทำให้ฉันดูหนังไม่เต็มที่เลยเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
นี่
เกรงใจคนอื่นเขาบ้าง
เจ้าเจ้าหมีแกแกแกลองหันมาดูทางนี้สิ
อะไรของแกเนี่ยฮะไหน นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
ไม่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 ดูแล้วไม่ดูหนังแล้วไม่ โอ้ดูนั่นสิเจ้าหมีดูนั่น
เป็นอะไรเนี่ยแกเป็นอะไร
สิข้างหลังแกนั่นน่ะ
ไหน ดูไหนเอ้านี่มีซิสมาได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งดูเลยที่เด็กอีวิวอะออกมาจากในโรงได้ยังไงอะเฮ้ยไม่ได้แกเอากระดาษมาฉันขอลายเซ็นเนมิซิสหน่อยฉันน่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนี่มันเนมิซิส
มันไม่ใช่เนเมซิสจะบ้าเหรอนี่มัน
นี่ฮะ
นี่นี่มัน Hush
มันอะไรฮัทที่ไหนแกมันไม่ใช่ฮัทนี่ตัวมันกุ้งแห้งขนาดเนี้ยมันจะได้ The Hulk ได้ยังไงอีกอย่างตัวมันต้องสีเขียวนี่
แน่
The Hulk มันต้องกล้ามโตๆไอ้นี่มันใช่ที่ไหนฮะ
มันโคละฮัทกันมันไม่ใช่ The Hulk อันเนี้ยมัน Hush ฮัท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 
มันไม่ใช่ อันอะไร
ฮัท ชิว ไปแล
คิว้
วไม่
เดี๋ยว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 เล่นมุกอย่างนี้เล่นให้งงอันนี้อะไรเนี่ยเป็นอะไร เป็นอะไรฮะไปอยู่ในโรงเลยไปอะไรเนี่ยฮะออกมาจากในโรงได้ยังไงอ้าวอันนั้นรอด้วยดิรอด้วยรอด้วย
ไป แฮ่แฮ่แฮ่เหนื่อยจังเลยอะเจ้าหมีเออนี่มันอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ตัว Cinema จาก Trevor Henderson แต่ว่ามันเป็นอีกตัวนึงอะหรือว่ามันจะตามป๊อปคอร์นแกมาเจ้าหมี
อะไรมันตามป๊อปคอร์นอะไรฉันนี่เนี่ยมีที่มันไม่กินป๊อปคอร์นหรอกนะฉันบอกไว้ก่อนเลย
แน่ ก็บอกแล้วไงมันไม่ใช่เนเมซิสเนี่ยมันคือ Hush
มันเป็นฮัทที่ไหนอ่ามันต้องกล้ามใหญ่ๆตัวเขียวๆจีไอเนี่ยมันไม่มีกล้ามเลยอีกอย่างหน้าตาก็ไม่เห็นเหมือนด้วยอะไร
แน่ ฉันน่ะไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นตัวอะไรแต่มันจะเขมือบพวกเราอ่ะเจ้าหมีคิดแผนหน่อยสิว่าต้องทำยังไงเนี่ยฉันว่านะเออเออเอา
อ้าว
เอาแกรนนี่มาดูหนังเหมือนกันเหรอ
แกนี่เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอแล้วมาเข้าห้องน้ำชายได้ยังไงเนี่ย
เอ๊ะหรือว่าพวกเราเข้าห้องน้ำผิด
นี่แกเข้าห้องน้ำผิดเหรอถ้าเกิดแกเข้าห้องน้ำผิดเลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่างล้างหน้าหรือยังไงฮะ ฮะ
<laughs> เด้แกนนี่มาดูหนังแล้วไม่ชวนพวกเราเลยอ่ะคืออะไรเนี่ยอ๋อรู้แล้วจะเก็บเปอร์เซ็นต์ลดไว้คนเดียวละสิอ่า
เอ ออะไรอะเก็บเปอร์เซ็นต์นั้นไว้คนเดียวนี่เอามาแบ่งบ้างเลยเอามาแบ่งบ้างเลยเอามาเลยเร็ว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 
โอ้งกเหมือนเจ้าหมีไปได้ไอ้ยายแกรนนี่เนี่ย
อ้าวนี่ฉันไม่ได้ขี้งกนะฉันน่ะประหยัดเข้าใจไหมไม่ได้ขี้งกสักหน่อยนี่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 ล้างหน้าหน่อยไหมเอาน้ำตรงนี้ไปล้างหน้าไหม
นี่ ตลกละเจ้าหมีเราต้องหาวิธีจัดการกับมันนะ
ฮะ หน้าเรื่องอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสยผม
โอ้ย
เร็ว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 
เจ้าหมีมันหน้าสิวหน้าขวานนะมาเล่นอะไรตอนนี้เนี่ยเฮ้ยรู้แล้วฉันคิดแผนอะไรออกแล้วล่ะ นี่เจ้าหมีตามแผนที่เราวางไว้อะจัดการเลย
ฮะแผนอะไรแผนอะไร
ก็เมื่อกี้ฉันกระซิบบอกแกแล้วแกไม่ได้ฟังหรอเจ้าหมี
อ๋อแผนนั้นนี่เองนี่ที่เอาหัวลูกชิ้นไปให้มันกินใช่ไหม
เนี่ยไม่ใช่หัวฉันสักหน่อยเอ็งดูฟันมันสิฟันมันน่ากลัวมากๆเอ๊ะแต่ว่าไปทำฟันร้านไหนมาเนี่ย
นั่นน่ะดิฟันสวยกว่าฟันแกอีกเห็นไหมเนี่ยไหนลองยิงฟันสิ
โอ้โหเจ้าหมีนี่เอาป๊อปคอร์นให้มันกินสิ
ป๊อปคอร์นเนี่ยมันมีค่าสำหรับฉันมากเลยถ้าเกิดว่าฉันให้มันกินอะนะแล้วฉันจะกินอะไร
ถ้าเกิดมันไม่กินป๊อปคอร์นมันก็กินแกละสิ
เอ๊ะมันจะกินฉันเหรอเฮ้ยไม่ได้อะนะฉันต้องเอาป๊อปคอร์นให้มันกินละนี่แกแกจะกินป๊อปคอร์นไหมอ้าปากเร็วอ้าปากเร็ว
นั่นไงมันชอบใจใหญ่เลยเห็นมา
ไอ้ป๊อปคอร์นเอาป๊อปคอร์นไปกินเลยนี่นี่ปับนี่เป็นยังไงล่ะ
อ้าว
นี่จะเอาป๊อปคอร์นให้มันกินแล้ว
นี่เจ้าหมีเอามันมาดูอ่ะแล้วทำไมต้องให้ฉันจ่ายตังค์ด้วยเนี่ยฮะ
เอาก็แกก็จ่ายไงฉันเอาป๊อปคอร์นให้มันกินแล้วเนี่ยมันจะได้สงบสงบ
โอ้งั้นก็เงียบๆกันละกันฉันจะดูหนังละอย่างสงบสงบ
นี่แกแกกินป๊อปคอร์นฉันแล้วแกก็จ่ายตังค์มาด้วยละกัน
เอ้าเจ้าหมีไปไหนอ่ะเออสงสัยปวดฉี่อ่ะดูหนังต่อดีกว่า